จัดเต็ม่ไ้้แล้วคือนี่ You know you want to. <laughs> No!

ให้มาให้ถ่ายรูปให้เสร็จนะครับวนมาฝั่งนี้นี่มาเออห้วีเออได้แล้วเ้ยเอาจริงเอาจังขยี้ใหญ่เลยจะให้พูดเยอะเหนื่อยจะเป็นลม